สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อาณาจักรรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมของจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้โอมีกระบะสวยๆ พร้อมใช้งานมาฝากแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่าน บอกเลยว่าคันนี้มีทั้งความหล่อ ความแกร่ง ความทน โฉบเฉี่ยวแล้วก็บึกบึนอยู่ในคันนี้เลย นั่นก็คือ TOYOTA REVO Smart Cab PRERUNNER สองจุดสี่ E Plus คันนี้เลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานมากๆ มาในโฉมสีขาว บอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมที่ใครๆก็ต้องการ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานที่สุด เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยความหล่อรอบๆตัวรถกันเลยว่าคันนี้เขามีอะไรมาแล้วบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นจากกระจังหน้าของเขานะคะ คันนี้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมกรอบสี่เหลี่ยม ด้านในจะเป็นสีเงาสีดำเงาเป็นรังผึ้งให้ระบายความร้อนได้ดีมากๆ ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมอใช้งาน ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เขาจะให้แสงสว่างสีเหลืองนวลสบายตา สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ส่องสว่างได้ไกล เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีด่าเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะตัวนี้ ส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้า เขาจะมีคิ้วเป็นกรอบโครเมียมแต่งมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยเพิ่มความดุเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อไปอ่าคันนี้เขาก็จะมีแต่งซุ้มล้อมาแล้วสีดำตัดกันกับตัวรถสีขาวแบบนี้เพิ่มความดุให้มากยิ่งขึ้น ยางและแม็กตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ายังสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆ แม็กยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะทุกคน ยางก็ยังเป็นอ่ามีร่องลึกสามารถใช้งานได้ยาวๆสำหรับใครที่ได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มมาก แม็กและยางตรงนี้เดี๋ยวให้ดูหน้ายางกันก่อนว่า หน้ายางเขาอยู่ที่สองหกห้านะคะทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางขอบสิบเจ็ดอ่านี่เลยสำหรับยางและแม็กจากโรงงานตัวนี้เวลาขับขี่เขาจะให้ความรู้สึกนุ่มสบาย ลงตัวแล้วก็เหมาะสมกับตัวรถมากๆ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยค่ะว่าคันนี้เขามีอะไรมาอีก เดี๋ยวจะอ่ากระจก ตัวนี้กระจกมองข้ามเป็นกรอบโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัดสีดำเพิ่มมิติให้กับตัวรถไฟเลี้ยวด้านข้าง คิ้วกันสาดติดตั้งมาแล้วพร้อมใช้งานเลยคันนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ชมความกว้างของภายในตัวรถกันว่ากว้างขนาดไหน อ้าว นี่เลยค่ะภายในตัวรถ กว้างขวางมากภายในเป็นเบาะหนังนะคะสีดำมีเดินด้ายสีแดง ทำให้ มีความสวยความเก๋เพิ่มมากขึ้น เบาะหนังก็จะเช็ดทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายโครงสร้างของตัว Toyota Revo บอกเลยว่าเขาจะเป็นตัวถังแบบ จี โอ เอ เป็นตัวถังนิรภัยเพื่อซับแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุจะทำให้ผู้โดยสารผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นความใส่ใจจากทาง Toyota เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะว่าคันนี้เขามีอะไร มาให้เราอีกบ้าง นี่ ด้านหลังนี่เลย ไฟท้ายของเขาก็ มองเห็นได้ชัดเจนกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้แล้ว เพิ่มการมองเห็นสำหรับผู้ที่ขับขี่ตามเรามาจะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นตัว E plus นะคะเขาก็จะมีกล้องติดตั้งมาแล้วจากโรงงานพร้อมใช้งานแบบนี้มาเลยนี่เลยค่ะ โครเมียมมือจับตัวนี้มือจับเป็นแบบโครเมียมเดี๋ยวเปิดให้ดูแม็กไลเนอร์กัน อ่าแม็กไลเนอร์ก็ยังสวยๆอยู่นะคะริ้วรอยแทบจะไม่มีเลย สมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหน้าเลยค่ะว่า มีอะไรเพิ่มมาให้เราได้ใช้งานกับ แบบคุ้มๆ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะทุกคนนี่เลยพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้พร้อมใช้งานมีมาให้แล้ว เดี๋ยวดูเลขไมล์พาดูเลขไมล์คันนี้ว่าเลขไมล์เขาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่าเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโล นี่ค่ะ ส่วนด้านในของเขาก็จะมีอ่า แอร์เป็นแบบแอร์มือปรับนะคะเป็น manual อยู่สำหรับคันนี้จอ touch screen อ่ะ นี่เลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรให้เราใช้งานนี่ค่ะ ยังสภาพสมบูรณ์
เยอะนะคะจริงๆตรงนี้ท่านตามท่านตามคนเช่าซื้อไม่ได้เหรอฮะตัวลูกหนี้ที่หนึ่งอะค่ะ
ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลย สำหรับคันนี้เขาจะมีปุ่มนี้นะคะทุกคนมาให้เราด้วย
ไม่ได้ครับ
Eco อ่า Eco Mode เป็นโหมดประหยัด
โอ้ไปแล้วใช่ไหมตัวไปแล้ว
อัตราสิ้นเปลือง แล้วก็
ก็ต้องก็ต้องเตรียมแล้วล่ะ ค่ะตรงนี้นะคะถ้ายังไงถ้า
Power Mode Power Mode จะเป็นเพิ่มอัตราเร่ง
ถ้าติดขัดไงก็ไกล่เกลี่ยดูกับเขาก่อนว่าเออของเราเนี่ยจะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา คนผู้ขับขี่เองเขาจะใช้งานเลือกใช้งานได้แบบไหน
ส่งเท่านี้ได้ไหมให้จบกับเราแค่นี้ส่วนที่เหลือคุณไปว่ากับกับตัวลูกหนี้เองกดจากเราออกมาแต่ท่านต้องเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแนะนำนิดนึงขอให้ทำเลยว่า
สามารถเลือกได้เลย สำหรับคันนี้ ก็จะมีปุ่ม อันนี้เป็น
จะไม่ติดใจดำเนินการฟ้องร้องคดีกับเราต่อไปอีกแต่อย่างใดเมื่อเราได้ใช้หนี้ไปแล้วให้ตัดเราออกจากสารระบบการเป็นหนี้เขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ
รถปุ่มรถฝ้า ปุ่มไล่ฝ้า โอเค เดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องกันว่า คันนี้สภาพห้องเครื่องสวยงามขนาดไหน
ถ้าถ้า ขอ
ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ชำระก็เป็นรายเดือน
อ้าว คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะแล้วก็ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบหก กิโลลิตรเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันนี้ ชมค่ะเดี๋ยว นี่เลย ดูน็อตของคันนี้ น็อตกระโปรงนี่สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เหลี่ยมน็อตยังสวยๆอยู่เลยรับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ น็อตตรงคาน แก้มอ่านี่ค่ะสภาพยังสมบูรณ์อยู่เลย สติกเกอร์โตโยต้า นี่แผ่นเพจเนี่ยค่ะลูกค้าดูตรงนี้ได้เลยค่ะแผ่นเพจของจากทางโรงงานของโตโยต้า ยังสมบูรณ์อยู่เลยค่ะไม่มีริ้วรอยเลย สำหรับคันนี้ ราคาวันนี้พิเศษมากๆนะ วันนี้สำหรับค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่พอ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษนั่นก็คือ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสอง เดือนแรก หรือจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วัน หากใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง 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 ห้า เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ สามารถแอดเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ แต่ว่าบอกก่อนเลยว่าคันนี้คือใครได้ไปแล้วนี่ สุดยอดมากคุ้มมากเพราะว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เอกสารครบ อนุมัติง่ายรับรถไวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับคลิปนี้แล้วโอขอฝากไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ